สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ค่ะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้เราจะมาตอบคำถามกับคำถามที่ฝากไว้ค่ะว่าแฟนเก่าเขาอยากกลับมาไหมและเขาคิดอะไรกับเราค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมดสามกองค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หรือกองที่สาม ตั้งสมาธิและเลือกมาหนึ่งกองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ King of Swords นะคะ The Strength และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Page of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ แฟนเก่าต้องการกลับมานะคะ ต้องการความชัดเจนนะคะ ต้องการที่จะเคลียร์ปัญหานะคะ ควบคุมปัญหานี้ไว้ให้ได้ค่ะ ตัวของ Page of Wands บ่งบอกถึงการต้องการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าคิดว่าจะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ก็ต้องเริ่มต้นให้ความชัดเจนนะคะ ต้องการความชัดเจนมากๆค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งต้องการกลับมานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Three of Swords ค่ะ Seven of Cups และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Six of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ แฟนเก่าเนี่ยยังมีความงงค่ะว่าจะกลับมาดีไม่กลับมาดี แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยนะคะว่า Three of Swords ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงความอกหักเสียใจค่ะ เขาเสียใจกับเรื่องของคุณมากๆนะคะ แต่ว่า Six of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยตามมองว่าการที่เขาอะค่ะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือการให้อภัยค่ะ เขาพยายามให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางนะคะ แต่ก็ยังเจ็บอยู่มากๆเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ถามว่าเกลียดไหมเนี่ยอาจจะยังแบบมีความรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจอยู่นะคะ ก็พยายาม release อยู่ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ The World นะคะ Nine of Pentacles ค่ะ The Moon แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะเป็น Five of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ แฟนเก่าอ่ะสนใจที่จะกลับมานะคะ The World บ่งบอกถึงการต้องการการเริ่มต้นใหม่นะ แต่เขาคงมองว่าคุณนะคะคงไม่เลือกเขาแล้วนะคะ ตัวของ Nine of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงว่าคุณนะคะเป็นคนที่มีความพรั่งพร้อมนะคะ มีความสุขในตัวเองแล้ว แล้วก็ดูมีความสุข happy ดีแล้วค่ะ The Moon แล้วก็ตัวอีกอันนึงเนี่ยเป็น Five of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาอาจจะเสียดายคุณอยู่นะ มีความเครียดความวิตกกังวลค่ะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วเขาก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะคะ เก็บไว้ได้แค่ความทรงจำค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม อยากกลับมาแต่ก็ไม่กล้านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ